เล่นเป็นปกตินะครับ อันเป็นอย่างน้อสมือเนียนมียิ่งเงินผู้สาวผู้สาวหลายๆคนคือพากันมาเต้นเด้าเต้นเด้งดีแท้ ใส่เสื้อกล้ามตัวเดียวเสื้อในกับบ่ใส่กางเกงอันนั้นฮัดฮอดดากมิดโอ้ยเทิงเด้งเทิงเด้าปาดปานผีเข้าสิงแก อันว่าอย่างอีพ่ออีแม่อยู่บ้านอายติลาติลาหึของดีๆของเจ้าคือบ่ฮู้จักสงวนไว้แน่นอกจากจะให้เจ้าของเห็นแล้วกะอีกผู้หนึงคือสิเห็นได้ก็คือสามีหรือผัวเท่านั้นตัว โอ้ยจะเป็นแนวไหนเลื่อนคิดว่าอนาคตนี่สิบ่อยากมีลูกมีผัวสันติถ้าแม่นมีลูกแล้วถ้าลูกไม่เห็นคลิปคุณแม่สิบอกคุณลูกว่าจังไหน เงือดครับ อันนมกับอันจิมีอันจำเป็นอยู่บ่สิเอามาโชว์ให้ผู้อื่นเบิ่งผู้ชายผู้ใดเขาก็เบิ่งหมดทุกคนนั่นล่ะเพราะว่ามันเบิ่งฟรีเด้ ข่อยก็เบิ่งคือกันแต่ว่าข่อยก็ว่ามันเกินไปอยากได้แค่ไลค์อยากได้คอมเมนต์หลายๆเอาไปต้มใส่ผักอีตู้ซั่นบ่ บางคนก็งามงามหุ่นดีดีผิวสวยสวยแต่บางคนเทิงดำเทิงแหล่ดากลายว่าแม่นบักหอยขั้นกัดดาก ดากลายแล้วยังก็มาใส่กางเกงขาสั่นจำดากมิดโอ้ยข่อยละปวดท้ายถ้อย อันนมแล้วก็ที่มีอะนะเก็บไว้ให้สามีในอนาคตเบิ่งซาอย่ามาโชว์เขาหลายอายพ่ออายแม่นะอีหล่าเอ้ย ข่อยละอุกอังเอาอังเอาในช่วง